สวัสดีค่ะ วันนี้มาทบทวน สิบ นาทีกับในเรื่องของตำรับยาในคัมภีร์ตักศิลานะคะ ทีนี้ลักษณะอาการของไข้พิษไข้กาฬเนี่ยบางทีก็เป็นไข้มาก่อน หรือบางทีก็มีลักษณะการออกผุดออกมาตามผิวหนัง เป็นแผ่นเป็นเม็ดสีแดงดำเขียวก็มี ที่สำคัญคือแพทย์ต้องให้ยากระทุ้งพิษไข้ให้สิ้น ถ้ากระทุ้งพิษไม่หมดจะกลับลงไปกินตับกินปอดให้ถ่ายออกมาเป็นโลหิตเสมหะบางทีลงปัสสาวะปิดปัสสาวะ บางทีอาเจียนเป็นโลหิตนะคะ ให้ไอบางทีร้อนในกระหายน้ำ หอบสะอึกลิ้นกระด้านคางแข็งชักตาเหลือกตากลับนะคะ อ่า ทำพิษจับหัวใจให้นอนกลนไม่สมปรดีจับปนคอกๆ บางทีให้ปิตตะสมุฏฐานกำเริบเหลืองไปทั่วกาย แพทย์รักษาดีก็รอด ไม่รักษาไม่ดีก็ตรงตรองจงหนักนะคะ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ละเอียด ถ้าแพทย์เนี่ยวางยาผิดตายลงด้วยพิษยาของแพทย์ แพทย์นั้นก็ตกในมหาอเวจีนรกนะคะ การพิจารณารักษาไข้พิษไข้กาฬในท่องจำไว้นะคะ มีอยู่ข้อห้ามอยู่สิบข้อ คือในเรื่องของการวางยารสอะไรเนี่ยสามอัน จะมีรสร้อนเผ็ดเปรี้ยว จำไว้เลยนะ ร้อนเผ็ดเปรี้ยวทำให้ไข้กำเริบ ร้อนเผ็ดเปรี้ยว ส่วนในส่วนของการห้ามประคบกับห้ามนวดจำเป็นแพ็คคู่นะคะรสมีสามรส ร้อนเผ็ดเปรี้ยว ห้ามประคบห้ามนวด ยิ่งทำให้อักเสบเพิ่มขึ้นนะคะ ห้ามสองถูกคือถูกน้ำมันกับถูกเหล้า ห้ามกินสองกินคือห้ามกินห้ามอาบน้ำร้อน และห้ามรับประทานส้มผิวไม่คัน ห้ามกะทิน้ำมัน และอันสุดท้ายคือห้ามปล่อยปลิงนะคะ การพิจารณารักษาไข้พิษการมีข้อห้ามอยู่สิบข้อ รสเป็นละสาม ร้อนเผ็ด ร้อนเผ็ด เปรี้ยว ห้ามประคบ ห้ามนวดนะ ห้ามถูกน้ำมัน ห้ามถูกเหล้า ห้ามรับประทานหรือห้ามกินส้ม กะทิ และห้ามกินห้ามอาบน้ำร้อน สุดท้ายก็คือห้ามปล่อยปลิงนะคะ ในตำรับยา ถ้าเขาบอกว่าถ้าไม่รู้กระทำผิด อาจเป็นอันตรายถึงตายได้นะ ในเรื่องของข้อห้ามนะคะ ในตำรับยารักษาไข้พิษไข้กาฬนะคะ อ่า ยาลำดับแรกเนี่ย แพทย์ต้องกระทุ้งพิษให้ไข้พิษกาฬออกมาต้องใช้ยาชื่อแก้วห้าดวงนะคะ วงเล็บยาห้าราก แก้วห้าดวง เรียกว่ายากระทุ้งพิษขนาดที่หนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดนะ เจ็ดขนาดนะคะ ขนาดที่หนึ่งเป็นยากระทุ้งพิษหรือยาแก้วห้าดวง มีชิง ชี่ รากย่านาง รากคนทา รากเท้ายายม่อม รากมะเดื่อชุมพร ยาย อ่ะ ยายก่อนนะ ยาย อ่ะ ยาย ชิง ชิงก็คือชิงชี่ นางก็คนทานางก็คือย่านาง คนทาก็นางคนทา พาไปชุมพรก็คือมะเดื่อชุมพรนะ อ่า ชุมพรนะ ก็จำง่ายๆ ยายชิง นาง คนทา ไปชุมพร ทีนี้พอจำได้แล้วต้องรู้ว่ายาต้องเอามาเสมอภาครับประทานครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ห่างกันประมาณ สาม ชั่วโมงต่อครั้ง สรรพคุณของยากระทุ้งพิษขนาดที่หนึ่งหรือยาแก้วห้าดวงคือ กระทุ้งพิษไข้ ได้แล้วหนึ่งตำรับนะคะ ตำรับที่สองหรือขนาดที่สองเรียกว่ายาประสะผิวภายนอก เวลากระทุ้งพิษเสร็จปุ๊บนะมันออกมาภายนอกเป็นตุ่มเป็นเม็ดเป็นผื่นเป็นวงนะ ก็ต้องใช้ มันร้อนมันมีไข้มันมีความร้อนก็ต้องใช้ของเย็นก็คือใบยะนาง ใช้ใบมะขามรสเปรี้ยวทำความสะอาดรูขุมขนมันจะได้ออกมาดีขึ้น เถาวัลย์เปรียงรสออกไปทางเบื่อเมานะ ช่วยในการแก้พิษโลหิตพิษเสมหะพิษดีได้ด้วยเนาะ เถาวัลย์เปรียงนะ เสมอภาค แทรกดินประสิว ละลายน้ำซาวข้าวพ่นนะคะ อ่า ถ้ากระถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ทำให้พิษตัวร้อนเป็นเปลวตัวร้อนจัดแต่งยาพ่นซ้ำอีก เอาใหม่ ในยาประสะผิวภายนอกขนาดที่สอง มีสองใบ คือใบยะนาง ใบมะขาม และเถาวัลย์เปรียง เสมอภาค บทแทรกดินประสิว ดินประสิวมันช่วยขับลมที่ค้างในเส้น เพราะฉะนั้นเวลาผื่นที่มันขึ้นมาเป็นตุ่มๆๆๆเนี่ย มันจะเป็นก้อนๆ บางทีเป็นก้อนๆ เหมือนมีลมพิษอยู่ มันก็จะไล่ลมพิษออก น้ำซาวข้าวพ่น ละลายน้ำข้าวพ่น น้ำซาวข้าวมันเย็น ใช้ลดไข้ได้นะ ทำให้ผิวกายเย็นนะคะ ย่านางเย็น ใบมะขามออกเปรี้ยวเนาะ ล้างรูขุมขน เถาวัลย์เปรียงออกเมาเบื่อ ช่วยแก้พิษต่างๆ พวกเชื้อพิษไข้ต่างๆนะคะ เสมอภาคบดแทรกดินประสิวละลายน้ำซาวข้าวพ่น อันต่อไป นะ ประสาทผิวภายนอกมา ยาพ่นภายนอก คราวนี้เป็นไงล่ะ ตัวยังร้อนจัด ใช้ใบอย่างเดียวไม่พอ ต้องใช้ใบและรากสองตัวคือ เถาย่านางต้องคงมาอยู่ ลงมาอยู่นะ แต่ในขนาดที่สาม ยาพ่นภายนอก ขนาดที่สาม ยาพ่นภายนอกเนี่ย จะใช้เถาย่านางทั้งใบและราก เถาขี้กาแดงทั้งใบและราก และรากฟักข้าว อยู่ในขนาดที่สาม รากฟักข้าว เหมือนเดิมค่ะ เสมอภาคบดแทรกดินประสิวละลายน้ำซาวข้าว แต่อันนี้ทั้งให้กินและพ่นภายนอก อ่ะ ทั้งกินและพ่นภายนอก ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น ก็ต้องใช้ตำรับที่สี่ ซึ่งมีชื่อว่ายาพ่นและยากิน มีตัวยาที่เป็นพืชวัตถุตัวเดียวคือ ทองหลางใบมน ทองหลางใบมนนะคะ ตำรับที่สี่ สี่ นะ สี่ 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 ใช้ทองหลางสี่บาท อ่ะ ต้องใช้ทองหลางใบมนด้วยถึงทองนะ ทองหลางใบมน กับเปลือกทองหลางใบมน ใช้ส่วนของใบ และเปลือกทองหลางใบมนและข้าวสาร พอตำรับที่สี่เราใช้ข้าวสาร ก็บดแทรกดินประสิวทั้งกินและพ่น ไม่ต้องละลายน้ำซาวข้าวแล้ว เพราะมีข้าวสารอยู่ในตำรับนี้แล้วนะคะ อ่า เมื่อ อ่า อันนี้ก็คือถ้ายังอาการยังไม่ดีจากตำรับที่สาม ซึ่งเป็นยา ซึ่งเป็นยาพ่นภายนอก แต่เขาชื่อว่ายาพ่นภายนอกก็จริง แต่เขาให้ใช้ทั้งกินและพ่น ก็มาใช้ขนาดที่สี่คือยาพ่นและยากิน มีใบทองหลางใบมน เปลือกทองหลางใบมน แล้วก็ข้าวสาร เสมอภาคบดแทรกดินประสิวทั้งกินและพ่น เขาบอกถ้าจบอันนี้ใช้ยากระทุ้งพิษภายในภายนอก พ่นแล้วก็ให้ต้มยากินด้วย ดังต่อไปนี้คือ ขนาดที่ห้า ยาแปรไข้ นะ ยาแปรไข้ รับประทานแปรไข้จากร้ายเป็นดี นะ รับประทานแปรไข้จากร้ายเป็นดี นี่คือสรรพคุณเขานะคะ มีอะไรบ้าง ถ้าสังเกตดูจะมีอยู่ห้ามะ มะอะไรบ้าง มะยม มะนาว มะกรูด มะเฟือง มะตูม สองหมาก หมากผู้ หมากเมีย สองหญ้า หญ้าแพรก หญ้าปากควาย แล้วมีตัวที่เหมือนเขาคือมีใบคนทีสอขอไปที ขมิ้นอ้อย กับขมิ้นอ้อยเป็นพืชหัวนะคะ ห้ามะ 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 มะอะไรบ้าง มะยม มะกรูด มะนาว มะเฟือง มะตูม สองหมาก หมากผู้ หมากเมีย สองหญ้า หญ้าแพรก หญ้าปากควาย จำสองหญ้านี้ให้ดีนะ หญ้าแพรก หญ้าปากควาย และมีขมิ้นอ้อย ใบคนทีสอ หนักสิ่งละเสมอภาค บดละลายน้ำสาวข้าว รับประทานแปรไข้จากร้ายเป็นดี นอกจากจะมียาไข้ ยาแปรไข้ขนาดนี้แล้ว ยังจะมียาพ่นแปรผิวภายนอก นะ เอาตัวยาจากข้างบนลงมาสองตัวคือหญ้าสองหญ้าเอาใส่มาไว้ หญ้าแพรก หญ้าปากควาย หนึ่งมะคือใบมะเฟืองและรังหมาร่าที่ค้างแรมปีมันจะเป็นรางแบบเนี้ย แล้วมีช่องช่องช่องนะ บางทีเป็นตัวเดี่ยวๆเป็นช่องเหมือนดินเหนียวเลย รังหมาร่าที่ค้างแรมปีอันนี้แก้ร้อนในกระหายน้ำเนาะ แต่ใช้พ่นแปรผิวภายนอก ทั้งหมดหนักสิ่งเสมอภาค บดปั้นเป็นเม็ดนะคะ เวลาจะใช้ก็เอาน้ำซาวข้าวเป็นกระสาย พ่นเพียงสามครั้งเท่านั้น ยาพ่นแปรผิวภายนอกจะพ่นเพียงสามครั้งเท่านั้น เมื่อรักษามาเป็นระยะแล้วไม่ดีขึ้น ก็กินยารักษาไข้เฉพาะเรียกว่ายาครอบไข้ตักกะศิลา สองจัน จันแดงจันขาว สามราก รากสแก รากฟักข้าว รากจิงจ้อ สองใบ ใบผักหวานบ้าน ใบมะนาว สามบำรุง กฤษณากะลำคักขอนดอก แล้วก็มีอะไรคะ มีเถาย่านาง หัวคล้า อ้อขอโทษทีใบตรงนี้มีใบสวาดด้วยนะคะอ่าผักหวานบ้านใบมะนาวใบสวาดนะหวาดบ้านนาวมีหัวค้ามีง้วนหมู ง้วนหมูก็คือกระทุงหมาบ้านนั่นเองค่ะนะมีสองจานสองจานสองจอจานแดงจานขาวสามใบ ใบหวาดใบบ้านใบนาวอ่า นาวหวาดบ้านอ่ากวาดบ้านก็ได้สามใบ มีแล้วก็มีสองมีสามบำรุงคือกฤษณากาลำพักขอนดอกสามสหายนะคะสามรากนะสามราก อ่าสองสามรากรากสแกรากฟักข้าวและรากจิงจ้อรากฟักข้าวตะกี้หน่วยยาเลยนะจำได้ไหม อยู่ในยาพ่นภายนอกด้วยนะคะรากฟักข้าวนะสามรากสแก ฟักข้าวและจิงจ้อจิงจ้อเนี่ยชอบรังแกฟักข้าวก็ได้อ่าจิงจ้อชอบรังแกฟักข้าวมีสองจอจันแดงจันขาวมีสามใบนาวหวาด นาวหวาด มีใบสามใบคือใบมะนาวใบผักหวานบ้านนะคะใบสวาดนะคะแล้วก็มีหัวคล้างวนหมู นะหัวค้างวนหมูเพิ่มมาหัวค้างวนหมูนะคะ หนักสิ่งละเสมอภาคบทแทรกพิมเสนอันอื่นตะกี้บทแทรกดินประสิวมียาครอบไข้ตัวเดียวนะคะที่บทแทรกพิมเสนใช้น้ำซาวข้าวเป็นกระสายรับประทานเป็นยารักษาภายในรับประทานเป็นจำจนกว่าจะหายนะคะเป็นยาครอบไข้ตักศิลาทั้งหมดเรียงชื่อใหม่นะ กระทุงพริกขนาดที่หนึ่งแก้วห้าดวงยายชิงนางคนทาไปชุมพรเสมอภาครับประทาน สองสาม ช้อนโต๊ะห่างสามชั่วโมง สรรพคุณกระทุงพิษไข้อันที่สองประสาทผิวภายนอกใบย่านางใบมะขามเถาวัลย์เปรียงเสมอภาคบดแทรกดินประสิวละน้ำละลายน้ำเสาข้าวตำรับที่สามยาพ่นภายนอกมีละเถา ย่านางต้องใช้ใบและรากขี้กาแดงทั้งใบและรากแล้วก็รากฟักข้าวเสมอภาคบดแทรกดินประสิวละลายน้ำเสาข้าวทั้งกินและพ่นภายนอกอันที่สี่ยาพ่นและยากินมีตัวเดียวคือใบและเปลือกของทองหลางใบมนข้าวสารบดแทรกดินประสิวอย่างเดียวนะคะทั้งกินและพ่นแล้วก็มียาต้มขนาดที่ห้าคือยาแปรไข้ มีห้ามะมะยมมะนาวมะกรูดมะเฟืองมะตูมสองหมากหมากผู้หมากเมีย อ่ะแล้วก็มีใบคนทีสอขมิ้นอ้อยสองหญ้าหญ้าแพรกหญ้าปากควายเสมอภาคบดละลายน้ำสาวข้าวไม่มีดินประสิวแล้วนะ รับประทานแปรไข้จากร้ายเป็นดีนอกจากนี้ยังมีอันตำรับที่หกขนาดที่หก ยาพ่นแปรผิวภายนอกจะมีหญ้าสองหญ้าดึงลงมายาแพรกหญ้าปากควายหนึ่งมะคือมะใบมะเฟืองและหลังหมาร่าค้างแรมปีเอามาบดปั้นเป็นเม็ดเอาน้ำซาวข้าวเป็นกระสายพ่นเพียงสามครั้งเท่านั้น ถัดมาตำรับที่เจ็ดเรียกว่ายาครอบไข้ตักศิลามีสองจอจันแดงจันขาวมีสามใบ ใบสวาดใบผักหวานบ้านใบมะนาว นะคะมีสามรากรากสแกรากจิงจ้อรากฟักข้าวมีสามสหายบำรุงกฤษณากะลำพักขอนดอกและอย่าลืม ง้วนหมูและหัวคล้าเสมอภาคโบสถ์แทรกพิมเสนนะไม่ใช่ดินประสิวนะใช้น้ำชาวซาวข้าวเป็นกระสายรับประทานเป็นยารักษาภายในรับประทานประจำจนกว่าจะ จบแล้วกับตำรับยาในคัมภีร์ตักกศิลาท่องจำไว้นะคะ